นายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในปล่อยเรือบรรทุกน้ำมันปาล์มดิบและน้ำมันเมล็ดในปาล์มกึ่งบริสุทธิ์จากท่าเทียบเรือของบริษัท PK Marine Trading จำกัดในตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อส่งออกน้ำมันปาล์มดิบ 32,000 ตันไปยังประเทศอินเดียรวมทั้งน้ำมันเมล็ดในปาล์มกึ่งบริสุทธิ์ 7,000 ตันไปยังประเทศจีนและกะลาปาล์ม 20,000 ตันไปที่ญี่ปุ่นโดยขบวนการส่งออกดำเนินการผ่านท่าเทียบเรือของบริษัท PK Marine ซึ่งเป็นท่าเรือที่ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากลและมีศักยภาพในการรองรับเรือขนส่งน้ำมันในระดับสูงโดยใช้เส้นทางการลำเลียงผ่านท่อไปยังเรือใหญ่บริเวณเกาะพะลวยซึ่งสามารถสูบส่งสินค้าได้อัตราเฉลี่ย170 ตันต่อชั่วโมงถือเป็นขบวนการที่มีประสิทธิภาพและทันสมัยทำให้สามารถระบายน้ำมันปาล์มส่วนเกินในประเทศออกไปได้และผลักดันให้ราคาปาล์มปรับตัวสูงขึ้นซึ่งเป็นผลดีโดยตรงต่อชาวสวนปาล์มทั่วประเทศทั้งนี้ในเดือนพฤษภาคมสามารถส่งออกน้ำมันปาล์มดิบได้กว่า 253,000 ตัน